ขนมเค้กก่อนนะ
ขนมเค้ก
เราจะไปแจกอาหารให้กับผู้ประสบภัยนะเบโอนะ
น้ำท่วม
น้ำท่วมนะน้ำท่วมที่อำเภอระแงะหรอ
อะไรเงี้ย
อำเภอระแงะนะครับเนี่ยตอนนี้เรามาซื้อเค้กก่อน
คือเพิ่มเติมกว่าไม่พอที่ซื้อมาแล้วไงกัญชาซื้อมาแล้วแต่ว่าไม่พอไง
อ๋อซื้อมาแล้วมาเพิ่มเติม
เพิ่มเติม
นะครับประมาณ300ชุดนะวันนี้นะ
ทำไม่เกี่ยว
ประมาณ300ชุดนะครับโอ้โห
เจ้าเนี่ยในโลกเจ้านี่เลยเนี่ย
ดูฮะ เค้กหลากหลายเลยนะครับ
เจ้า
ชื่อร้านอะไรชื่อร้านอะไร
ร้านอะไรเนี่ย
บังฮ่าฮ่า
บางห้าห้า
โอ้บังฮ่าฮ่า
บางและห้าห้า
โอ้บังฮ่าฮ่านะครับสนุกแล้วก็อร่อย
เอาเลย มีอะไรสักอย่างแม่มีตำแหน่งแม่มีผลงานแม่มีประโยชน์อะไร
ไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มี
เป็นจิตอาสาคือรวบรวมเงินจากครอบครัว
แค่สาย ใช่ใช่น้ำใจ
เนาะ น้ำใจจากครอบครัวเบโอนะครับ ทำด้วยใจ
ใจด้วยใจ
ทำด้วยใจนะครับโอเคครับโอเคเลยมาเพิ่มเติมนะครับได้อีก6ถุงนะครับ จ่ายตังค์เลยจ่ายตังค์เลย นี่ครับ โอเคเบโอไปเลยไปข้าวนะครับอีกเจ้าหนึ่งนะครับประมาณ200กล่องใช่ไหมตรงนี้ ประมาณ200กล่องนะครับ
200 กว่า
มีแล้วก็100กล่อง
100 กว่า 100 กว่าประมาณนี้
100 กล่อง นี่
จะเฉลี่ยประมาณ300 กว่านั่นแหละ
เฉลี่ยประมาณ300นะเฉลี่ยประมาณ 300
300 กว่านี่ข้าวมันไก่ครับข้าวมันไก่
อ๋อ
โอ้เจ้าเนี่ยในโกลกข้าวมันไก่แน่นอน
ข้าวมันไก่ใช่ไหม
เจ้าทำข้าวอาหรับอ่ะในโกลกเนี่ยเจ้าเนี่ย้
โอ เจ้าอร่อยเลย
เฮ้ย
ไม่ธรรมดาไปดู
ไม่ ทำงานโดยเฉพาะ
มาแล้ว
สั่งมาโดยเฉพาะ
นี่ข้าวมันไก่เจ้าอร่อยในโกลก
เราครับคือทำงาน
โอ้โห
เขาคือว่าเราประหยัดไงแล้วก็ได้งบแม่มีงบแล้วต้องใช้ประหยัด
ต้องเอาแบบประหยัด
แบบประหยัด
ให้กินได้หลายคน
ถ้าเรา สั่งที่ตลาดกันกล่องหนึ่ง50 บาท
โอ
มาสั่ง50
้
บาทนี่กับเจ้านี่นะ35 บาท
35 บาทเอง
เอาบุญเลยไง
นี่อีก15 บาทก็เอาบุญ <laughs> อีก15 บาทเอาบุญไม่เอากำไร
แล้วเยอะด้วยตักเยอะด้วยอ๋อเต็มกล่องเลย
เยอะด้วยนะ เต็มเลยนะครับเต็มพิกัดเลยครับดูฮะ ของหวานนี่เป็นอะไรนี่
มินโบโคเขาเรียกโบโค
บอกก็ขนมอะไรอ่ะ
โบโคเขาเรียก
ขนมเทียนไม่ใช่ขนมเทียนนะ
ไม่ขนมอะไรเขาเรียกแล้วเขาบดแล้วก็มีกะทิสด
อ๋อ
อร่อยนะอร่อยนะอร่อย
ขาวๆนี่เป็นกะทิสดนะ ถ้าเป็นภาษายาวีเรียกบอกกอนะ
โบโค
ตะโปบอกกอตะโปบอกกอ ภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้ดูเอาเองแล้วกันเอาดูเอาเองแล้วกันนะครับคล้ายๆขนมเปียกปูนแต่ว่ามันมีกะทิสดข้างบนนะครับ
จ่ายสักที่ก่อน จ่ายสักหับ
จ่าย
จ่ายก่อนให้เงินเหรียญเหรอ
จ่ายเป็นวันนี้จ่ายเป็นเงินมาเลย
เงินมาเลยเงินไทยก็มีแต่นี่
เงินไทยก็มี
เดี๋ยวค่อยไปแลกไอ้จะมัดจำก่อนช่วย เล700เงินไทย5,000
มาเลย700เงินไทย 5,000 นะครับ
มา700เหรียญ
ถ้าคิดง่ายๆก็คือ 12,000 12,000 12,000
12,000 ไม่ไปไม่ไม่จะฮะ
จ่ายตังไปก่อน 12,000
เดี๋ยวครับ
อ้าวตอนนี้เต็มแล้วนะเวโอนะ
เต็มแล้วเต็มแล้ว
เต็มแล้วดูฮะเต็มรถเลย นะครับนี่ด้านหลังด้วยนะด้านหลังด้วย นะครับ นี่ข้างในด้วยนะครับข้างในด้วย นี่ฮะเต็มเลยมีที่นั่งแค่2 คนนะ
ถ้ามีในทุนนุ่นหลังก็70 โลก็ได้
<laughs> โอเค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 เอาไปเลยครับไปเลยครับ ตอนนี้เราออกจากตัวเมืองโกลกแล้วนะครับเดินหน้าไปสู่อำเภอระแงะนะครับ รายการนี้ไม่มีโครงการ นะไม่มีโครงการนะครับเขาเรียกว่าทำด้วยใจนะ
ไม่มีโครงการ ทางด้วยจิตวิญญาณ
จิตวิญญาณ
ทางจิตวิญญาณ
ของครอบครัวเบโอนะครับ โอเคนะครับเอาไปเลย